สวัสดีจ้าพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ้า ข้อยก้มเบิ่งนาทีค่ะ พี่น้อง ข้อยสิพาพี่น้องไปคั่วข้าวคั่วเนาะมื้อนี้เนาะ คั่วข้าวคั่วสิลาบปลาตองเนาะค่ะ ลาบปลาตองหรือปลากายนั่นแหละค่ะพี่น้อง ข้อยบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ข้อยเลยยากเนาะบาดนี้ <laughs> บ่แม่นอยู่เฮือนเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะ มันก็เลยเนี่ย คั่วข้าวคั่ว ข้าวเหนียวข้าวใหม่นะคะพี่น้องเนาะ ข้าวใหม่เอามาจากบ้าน เอามาจากบ้านหลานไพร่นะคะ หลานไพร่เอามาให้กิน เลยได้กินเนาะ เดี๋ยวหรี่จักหน่อยนะพี่น้อง มันสิไหม้นะ ตำ คั่วหอมๆ พี่น้องจ้า โอ้ย ลำบาก ลำบากหยังติพี่น้อง บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา ของน้องสะใภ้กับมันก็บ่ได้ บ่เข้ากันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว มันก็บ่เข้ากันพี่น้องจ้า มันถ่ายแบบมันบ่คือของเจ้าของนะ เจ้าของเขาซื้อมาใส่ เขาซื้อมาเฮ็ดของเฮาเองมันก็โอเคเนาะ เด้อ ค่ะ พี่น้อง ตำเนาะค่ะ ข้อยบ่บดดอกค่ะพี่น้อง ข้อยตำเอามันจั่งหอมเนาะพี่น้องเนาะ ตำทีละหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง ตำทีละหน่อยเอา เพราะว่าครกบ่แม่นครกใหญ่เนาะค่ะเนาะ ครกน้อยๆ เครื่องบดก็มีแต่ว่าบ่เอาเนาะพี่น้อง เครื่องบดก็มีแต่ไม่ใช้ค่ะ ใช้ตำเอามันหอม พริกคือกันค่ะ ข้อยก็สิตำเอาเนาะค่ะพี่น้อง ข้าวใหม่เนาะพี่น้อง เอามาคั่วหอมหอมจ้า เฮ็ดข้าวคั่วเนาะ ข้าวเก่าก็เฮ็ดได้ค่ะ บ่แม่นเฮ็ดได้แต่ข้าวใหม่เฮาเนาะ แต่ว่ามีข้าวใหม่ข้อยก็เลยเอาข้าวใหม่มาเฮ็ดเนาะ ข้าวเหนียวใหม่เนาะค่ะเนาะ ข้าวเหนียวเฮ็ดข้าวคั่วแล้วมันสิแซ่บเด้อค่ะพี่น้องจ๋า นี่แหลกแล้วเนาะพี่น้อง แหลกแล้วข้อยสิตักใส่กล่องนี่ไว้เนาะ ตักใส่กล่องไว้เนาะพี่น้องเนาะ เที่ยวสองนะคะพี่น้อง คั่วเทื่อละ คั่วเทื่อละส่ำนี่นะคะพี่น้อง ใส่ถ้วยนี่เนาะ ใส่ถ้วยเฮาตวงนี่นะ หน่อยๆ ก็ได้ คั่วเทื่อละอันบ่ต้องหลายเนาะพี่น้องเนาะ เฮาตำกินดูๆ มันจั่งหอมพี่น้อง มันจั่งแซ่บเนาะ ถ้าเฮาคั่วไว้หลายมันก็จะบ่หอม มันบ่แซ่บ โดนไปมันก็จะเหม็นหืนเนาะพี่น้องเนาะ คั่วพอกินสักสี่ห้าเทื่อจั่งซี้ หรือสองสามเทื่อจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ นะ บ่ได้ยากเย็นเข็ญใจนะพี่น้องเนาะ เออ นั่นแหละค่ะ เที่ยวที่สองนะคะ ตำครกที่สองเนาะพี่น้องเนาะ ตำสองเทื่อเอาค่ะพี่น้องจ๋า มันจั่งแหลกไวค่ะพี่น้อง ค่อยตำ ถ้าหลายเฮาก็ใส่เทื่อละประมาณ พอเฮาตำให้มันแหลกไวๆ เนาะค่ะพี่น้อง กะเอาว่าเฮาสิใส่ส่ำใดจั่งสิแหลกไวเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ เด็กน้อย เด็กๆ รุ่นใหม่ก็อาจสิบ่อยากตำ หรือว่าเฮาอยู่ฉุกเฉินจั่งซี้เนาะ เฮามีเฮ็ด เฮาก็เฮ็ดได้ มันบ่แม่นของเฮ็ดยากนะพี่น้องเนาะ เด็กน้อย บ่แม่นเด็กน้อยดอก หนุ่มๆ สาวๆ นั่นนะค่ะพี่น้อง ส่วนมากเพิ่นก็ เดี๋ยวเฮาฉุกเฉิน ไปซื้อตลาดบ่ได้จั่งซี้เนาะ เฮาก็คั่วเอา ตำเอาเนาะพี่น้อง ของมันมีอยู่กับบ้าน ข้าวสารน่ะ ข้าวเจ้าก็เฮ็ดได้เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าก็สิแซ่บหน่อยกว่าข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บคือกัน แต่ว่าอาจจะแซ่บหน่อยกว่าจั่งซี้นะพี่น้อง แต่ว่าข้าวเหนียวน่ะ มันเป็นข้าวคั่ว มันเป็นสิ่งที่แบบเฮ็ดมาแต่ใดแต่ไรแล้วเนาะ เนี่ยค่ะพี่น้อง แล้วเรียบร้อยเนาะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ แม่ครัวบ้านนอกก็สิตักออกบาดนี้ เนี่ยค่ะ บ่ได้ยากเลยเนาะค่ะ ผู้เพิ่นเป็นแล้วเพิ่นก็ว่าอันนี้เนาะค่ะพี่น้อง ผู้เพิ่นเฮ็ด อิหยังก็ ผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นก็สิว่า เฮ้ย กะลาข้าวคั่ว บ่แม่นเด้อค่ะพี่น้อง เด็กๆ รุ่นใหม่เทื่อเพิ่นอยากเฮ็ดเนาะ เพิ่นอยากเฮ็ด เพิ่นอยากนั่นอยากนี่ ก็เข้ามาเบิ่งคลิปแม่ครัวบ้านนอกได้เด้อค่ะเด้อ วิธีเฮ็ดข้าวคั่วเฮ็ดแนวใดเนาะค่ะ คนผู้ใหญ่เพิ่นแล้วเพิ่นอาจสิเฮ็ดเป็นเนาะ แบบว่าคนบ่แม่นหนุ่มสาว เป็นพ่อคนแม่คนอาจจะเฮ็ดเป็นแล้วเนาะ ก็นั่นแหละค่ะ แต่ว่าเด็กๆ วัยรุ่นหรือว่าหนุ่มๆ สาวๆ อาจสิบ่เป็นเนาะ อยากเข้ามาเบิ่งได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วเด้อค่ะพี่น้องเนาะค่ะ คลิปคั่วข้าวคั่ว ข้าวคั่วใส่ลาบ ใส่ซุปหน่อหมอกหน่อไม้ อีหยังได้เบิดเนาะค่ะ ได้หลายอย่างเนาะพี่น้อง ค่ะ พี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากกันไปแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนค่ะ มีเงินมีทองใช้ร่ำๆ รวยๆ นะคะ สุขภาพแข็งแรงกันสุผู้สุคนเด้อค่ะ ไปนะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ